พี่มอส
น้องเมก
ลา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 
หนึ่งสองสามไป ไปแล้วครับของไม่เร็วๆ กลับมากลับมากลับมาเร็วๆ โอ้ยโอ้ยเอาน้องเมกน้องเมกน้องเมกยังไงเอา
น้องเมกชนะ
น้องเมกชนะเฉย โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่
ลานดิน
ลานดินนะครับวันนี้เราเอารถจักรยานของเรานะครับทั้งพี่เมอร์กนะครับแล้วก็น้องเมร์กนะครับเอาจักรยานมาแข่งกับอะไรพี่เมอร์ก
รถบังคับคันจิโร่
แข่งกับทันจิโร่นะครับนี่ดูครับ ทันจิโร่นี่ ทันจิโร่นี่ใช้ความเร็วแค่70นะครับเดี๋ยวเริ่มจากพี่เมอร์กก่อนมา เดี๋ยวจะต่อให้ทันจิโร่ไปไกลๆเลยนะไปสุดนู่นเลยนะเดี๋ยวพี่เมอร์กวนแค่เส้นเขียวพอนะโอเคไหม
ไม่รวมกับทันจิโร่หลงทางนะ
ไม่รวมไม่รวม ไม่รวมไม่รวมอ่ะ พร้อมแล้วดูเดี๋ยวใครจะชนะนะรอบแรกไปพร้อมยัง หนึ่งสองสามไปครับ ครับเอาทันจิโร่ไปไกลๆเลยทันจิโร่ไปไกลๆเลย เอาพี่เมิร์กกลับพี่เมิร์กกลับ เอาเร็วเร็วทันจิโร่มาแล้วโอ้โหพี่เมิร์ก โอ้ทันจิโร่ อ๋อนอ นี่
ชนะ
โอ้ดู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  เดี๋ยวมันท่าอะไรครับเนี่ย ท่าอะไรครับเนี่ยน้องเมย์ ท่าอะไรครับ
เจ็บครับ
โอ้โหนี่ดูสิ่งนักบิดครับสิ่งนักบิดวันนี้ ไปครับต่อ ไปนะครับ
เอาเมกมาอยู่ตรงนี้ดิ
ผมไม่เร็วเท่าไหร่
เดี๋ยว เอาทันจิโร่พักก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้พี่เมิร์กปั่นแข่งกับน้องเมก
เอาเมกน้องเมกมาตั้งลำตรงกลางครับ
ไม่เป็นไรเอาน้องเมกปั่นไปก่อน ปั่นไปน้องเมกปั่นไปเดี๋ยวเพิ่งนี่พี่เมิร์กต่อให้น้องก่อน
โอ้ยอย่าตัดหน้าน้อง
ไปไปน้องเมกปั่นไป
น้องเมกปั่นไป
ไปปั่นไปปั่นไปเร็วเร็วอ๋อนะครับน้องเมกปั่นไปแล้วปั่นไปก่อนปั่นไปอีกปั่นไปปั่นไปเร็วเร็ว เดี๋ยวให้น้องเมกปั่นไปก่อนนะปั่นไปเร็วปั่นไปก่อน เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ ปั่นอีก กลับมากลับมาเอาพี่เมิร์กออกตัวพี่เมิร์กโทรเร็ว เอาน้องเมกปั่นเร็วน้องเมกปั่นเร็วน้องเมกกลับมาน้องเมกกลับมาเร็ว กลับมาเร็วเอาพี่เมิร์กกลับมา น้องเมกกลับมาเร็ว เร็ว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 เอ้ยเอาโอ้ยเฮ้ยเข้าพร้อมกันเลยเนี่ย
ยอมให้น้องยอมให้น้อง
โอ้ดูน้องก็ชิวก็หน่อชิวเหลือเกิน โอ้ ชิวเหลือเกิน นี่เดี๋ยวเรามาดูนะว่าพี่เมิร์กจะใช้เวลากี่นาทีนะครับปั่นไปนู่นเดี๋ยวจะให้พี่เมิร์กปั่นไปสุดนู่นเลย
ได
โอเค้ไหมแล้วก็ปั่นกลับมานะ
ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูนะครับ
ไม่เดี๋ยวแม่นุ่นจับเวลาไหม
นาที
พร้อมยังครับ ถ้าเกิดปั่นได้เร็วนะครับ นี่คือพี่เมิร์กจะแข็งแรงมากเลยนะ
ระวังความด้วย ไปถึงไหนเนี่ยให้ถึงไหน
ประเด็นนู่นสุดทุน
แล้วก็ปั่นกลับ
ได้เลยนะ
มันเอาสุดด้านเลยแล้วก็ปั่นกลับนะ แข่งเฉพาะพี่เมอร์กนะน้องเมร์กปล่อยคิวไปก่อนครับ พร้อม นะครับหนึ่งนี่ฮะ ให้ดูเวลาก่อนนะครับเริ่มต้นนะ1 2 3ไปครับ โอ้เวลาเริ่มแล้วนะครับ โอ้โหโอ้โหเป็นไงแหลงแงนด้วยแงนด้วย แงนด้วย โอ้โหน้องเมร์กตามไปแล้ว เมร์กตามไปแล้ว เอาเลยครับโอ้ยยังไม่สุดยังไม่สุด พี่เมอร์ก โอ้กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห speed มาเลย โซ่หลุดเหรอ โซ่หลุดป่ะ
เฮ้ยน้องเมกไปไกลเกินเนาะ
สวัสดี น้องเมร์กกลับมาลูกกลับมา น้องเมร์กตามพี่เมอร์กกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
ไม่ยับไม่ยับป๊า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 
กลับมาแล้วเร็ว น้อง
ป่านเร็วเกินพ่อหลุดเลยแม่
หยุดเวลาไหม โอ้
ไปแล้วแม่หยุดให้ตอนพี่เมอร์เข้า
เหรอกี่นาทีกี่นาทีดูก่อน
ใช่
โอ้40 วิเองพี่เมอร์กนี่เก่งนะเนี่ยโอ้ปั่นโซ่หลุดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยว
ไม่กินไม่กิน
คิวไปไหมอ่ะนั่น
ขอโดน
พี่เมอร์กครับ
ครับ
เฮ้ยเป็นไงบ้างเมื่อกี้
เมื่อกี้ขาเนี่ยมันโดนใช่ไหมแล้วตรงเนี้ย
มันเกิดอะไรขึ้นครับ ไหน
ปกติหนูจะเป็นแผลรุนแรงใช่ไหม
ตรงไหนครับ ฮะ
แล้วหนูปั่นเร็วเกินใช่ไหมโดนกำหนดใช่ไหมแล้วท่อหลุดอ่ะ
เหรอโอ้ทำให้โซ่หลุดเลยนะครับอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวป๊าป๊าซ่อมให้อ่ะไม่นุ่น
ไปเร็วคนละทีวิ่งแข่งกันเร็วใครจะชนะพี่เมิร์กเดี๋ยวมาเริ่มกันก่อนเมิร์กครับมาเริ่มเมกมา อยู่ตรงนี้อยู่ตรงเส้นอยู่ตรงเส้น เมกไปยืนเท่าพี่เมิร์กไปยืนเท่าพี่เมิร์ก เมกโอ้โหโอ้โหเตรียมพร้อมเมกขยับมาหน่อยครับมาขยับมาหน่อย
เฮ้ย
เมกขยับมาหน่อยเร็วลูก โอ้นักกีฬาพร้อมไหม โอ้โห โอ้ป้าดูนักกีฬาดูนักกีฬา นักกีฬาพร้อมมากโอเคน้องเมกเตรียมวิ่งเร็วๆลุกมาเตรียมวิ่งสิลูก
แจมเพียง
นอนแบบนั้นมันจะวิ่งได้ยังไงอ้าวไปแล้วพี่เมิร์กไปแล้วไปแล้วนะครับพี่เมิร์กกับน้องเมกไปแล้วเอากลับเร็วกลับเมกกลับกลับกลับ เมกกลับ กลับกลับเร็ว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 กลับมาแล้วโอ้โห เป็นไงบ้างครับ โอ้
นะครับ เป็นไงบ้าง modify โซ่ใหม่นะครับเมื่อกี้โอ้โห โซ่เล่นโซ่หลุดเลยนะครับปั่น ด้วยความเร็วสูง อ่ะเดี๋ยวเราจะปั่นไกลๆกันอีกสักรอบหนึ่งนะพร้อมยังพี่เมิร์กไปครับ ดูระยะทางไกลครับไป นี่ไปแล้วครับ น้องเมย์ไปยืนให้กำลังใจพี่เมอร์กนะครับ กลับมาเลยพี่เมอร์กกลับมาเลย โอเค โอเค ได้ไหม ได้นะครับโอ้โห นี่ แน่นอน เรียบร้อย โอเค ผู้ท้าชิงหน้าใหม่ นะครับน้องเมกนั่นเองนะครับพร้อมยัง เอาละครับนี่ผู้ท้าชิงกับรถรอแล้ว อ๋อ นั่นนี่ พร้อมยังเอาครับครูหน่อยครูเดียวนิดนึง ครูหน่อยครับ มานั่นก่อน มายังไง นี่ขนมไปนั่นมาอ๋อ เอาละครับมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย โอเคพร้อมยังครับ1 2 3ไปครับเอาแล้วครับโอ้โหออกตัวแล้วโอ้ไปเร็วเอาไม่มองทางอีกเอาเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็วเอาแล้วครับไปแล้วไปแล้วโอ้ยยังไงยังไง เอาแล้วครับโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาลงไปกับรถเร็วลงไปกับรถเร็ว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 ลงไปมาเร็วเอาแล้วโอ้โหลงไปเร็วไปโอ้พี่เมอร์กพี่เมอร์กโอ้พี่เมอร์กต่อให้ โอ้เรียบร้อยแล้วอ้าวพี่เมอร์กเข้าก่อนนั่นเองนะครับโอ้โห อุ้ยพี่เมอร์ก หมาได้ยินทันจิโร่วิ่งอ่ะหมาตกใจเลยอ่ะพี่เมอร์กทำไงดี
หนูกลัว
แข่งกับหมาเลยต้องซ้อมไหมเอาปะอุ้ยหมาวิ่งมาแล้ว เอาปะ อุ้ยอุ้ยหมามา อุ้ยอุ้ย อุ้ย ไม่เป็นไรลูกเขาไม่ได้มาหาเรา เห็นไหมเขาไปหาคนอื่น เห็นไหมเขาได้ยินเสียงที่อื่น
เมกมานี่เมกมานี่
โอ้ น้องเมกอ๋อน้องเมก bye bye มาเร็วน้องเมกมานี่เร็ว โอ้ยหมาเหมือนกับว่าได้ยินเสียงอะไรแปลกๆนะ พี่เมอร์มันเกิดเหตุอะไรขึ้นน่ะ หมามาสองตัวเลยอ่ะ มันต้องมีอะไรผิดปกติแน่เลยอ่ะ โอ้มีการเห่าด้วย อุ้ยอุ้ยดมกลิ่นครับตอนนี้หมาดมกลิ่นอยู่นะ หมาตามหมาสงสัยเกิดอะไรขึ้นอุ้ยน้องเมกน้องเมกยังไงครับ โอ้น้องเมกบอกแว้นๆนะครับโอ้โหไม่เป็นไร ไปแล้วครับหมาไปแล้ว เอาแล้วครับเฮ้ยอย่างนี้พี่เมิร์ก เดี๋ยวเราจะลองให้ทันจิโร่วิ่งอีกรอบหนึ่งดูดิว่าหมาจะมาไหมเอาไหมไม่นุ่นวิ่งเลยวิ่งเร็วๆเลย วิ่งแบบไปนู่นเลย เฮ้ยไปเร็ว เอาเร็วๆวิ่งไป เอาทันจิโร่กลับมา โอ้โหโอ้โหโอ้ย เอาเร็วทันจิโร่วิ่งมา โอ้ทันจิโร่มาแล้ว ทันจิโร่มาแล้ว โอเค โอ้ยแสดงว่าเฮ้ย จริงๆด้วยอ่ะดู นั่นดูดิมีตัวอีกมีหนึ่งตัวมานั่งมองนะครับ อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยดูดิ ตกใจพี่เมิร์กยังไง อุ้ยอุ้ย ผมมองสนใจอะ สนใจทันจิโร่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวก่อนปิดคลิปนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็น วิ่งรอบสุดท้ายนะครับระหว่าง
พี่เมิร์ด
นี่
กับแม่นุ่น
ต้องบอกว่า สิงห์นักบิด มอเมิร์กนะครับกับ ทันจิโร่ของเรานี่นะครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ทันจิโร่เนี่ยวิ่งไปสุดเลยนะส่วนพี่เมิร์กเนี่ยวิ่งแค่ตรงกลางพอนะครับแล้วก็กลับรถมาดูดิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับพร้อมยังครับสิงห์นักบิด พร้อมครับนี่ สัมภาษณ์นิดนึงว่ามีความมั่นใจมากแค่ไหนครับกับการชนะครั้งนี้ ถ้วยเลยนะอันนี้ถ้วยแชมป์เลยนะเพราะว่าน้องเมร์กนี่พ่ายแพ้ไปแล้วนะครับอ่ะนี่นะพร้อมยัง พร้อมยังครับ พร้อมยังนะอ่ะเดี๋ยว เริ่มต้นนะครับ อ่ะโอเคครับ1 2 3พร้อมยังไป เอาแล้วครับ นี่ดูครับ เอาละครับโอ้โหพี่เมิร์กมุ่งมั่นมากครับสิงห์นักบิด โอ้ดูต่อให้ด้วย เอากลับแล้วกลับแล้วยังไงยังไงพี่เมิร์กยังไงโอ้โหอุ้ยอุ้ยทันจิโร่เอาทันจิโร่ออกนอกถนน เรียบร้อยนี่ สิงห์นักบิดนะครับ สิงห์นักบิดเนอะ ทันจิโร่หลงทางอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่รถหรือคนบังคับนะครับ ต้องบอกงี้ครับโอเคแล้วกับว่าพี่เมิร์กชนะไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับคลิปจบแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับไปแล้วครับ